กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางลงพื้นที่มาหาแม่น้อยค่ะท่านผู้ชม แม่น้อยเพิ่นก็ประจำอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นคือเก่านี่แหละค่ะท่านผู้ชม นุชน้อยก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยว มาแวะถามไถ่เรื่องความฝันของแม่น้อยเนาะค่ะ ได้ความมาว่าแม่น้อยนี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่ารอบนี้ฝันแปลกค่ะ ฝันว่าหมากระโดดกัดแม่น้อยค่ะท่านผู้ชม กัดหลังตีนแม่น้อยค่ะ เลือดออกค่ะท่านผู้ชม แม่น้อยเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม 3 ตัวเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของแม่น้อยสิเป็นตัวใด ก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่บริเวณใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่น้อยล่ะค่ะ แม่น้อยเพิ่นก็นั่งท่าแล้วค่ะท่านผู้ชม เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่น้อยพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้อยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่น้อยเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะให้แม่น้อยนี่เล่าความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะแม่น้อยฝันจังใดคะ
ฝันว่า ว่าอยู่เรือน ว่าบ่แม่นเรือนเจ้าของหักก็คือเรือนหลังนี้ล่ะ
อืม
อันอยู่เจ้าของนั่นขึ้นอยู่เทิงๆมันเป็นสองชั้นเนาะนี่
ค่ะ
บัดนี้ว่าขึ้นไปอยู่เทิงๆยืนและแนมลงมาจั่งซี้ล่ะ ยืนข้างระเบียงขึ้นบันไดไปมันก็มาจั่งซี้มันก็มีระเบียงยืนอยู่
อืม
บัดนี้เสียงคนเข้าไปในบ้านเทิงผู้หญิงผู้ชายสองสามคนนี่ล่ะเสียงเพิ่น
ค่ะ
ก็ก้มหน้าลงมาเบิ่งนะก็ก้มลงมาเบิ่งเพิ่นก็อยู่ภาคใต้นั่นล่ะ
ค่ะ
อยู่ซื่อหม้องบันไดนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นมีหมาสองตัวก็บ่ได้ถามได้ไถ่เพิ่นดอกเพียงแต่ว่าก้มลงมาเห็นคนกับมีหมามานำ
อืม ค่ะ
ก็เลยว่า ว่าให้เพิ่น เอ้าเจ้ามาจั่งใดนี่ เอามีหมามานำบัดนี้หมานั่นมันมาเห็นเพิ่นก็เห่าเห่าเห่าตัวหนึ่งน่ะเพิ่นทรงร้ายตัวหนึ่งน่ะเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังดอก ตัวนั้นน้อยกว่ามันตัวร้ายน่ะใหญ่กว่าก็บ่แม่นหมาใหญ่พวมแต่หน้ารักนี่ล่ะ
อืม อื ม
หักบ่เท่ากันหมาสองตัว
ค่ะ เพิ่นเป็นสีใดมาค่ะ
หมาตัวหนึ่งอยากออกสีขาวเทาๆก็บ่ขาวเลย ตัวหนึ่งอยากออกสีน้ำตาลแหน่ปรากฏว่าก็จำได้แหน่บ่ได้แหน่ล่ะสีหมานั่นรู้แต่ว่ามีสองตัว
ค่ะ
บัดนี้ อันตัวที่เพิ่นเห่าเพิ่นร้ายๆนั่นเพิ่นก็แล่นขึ้นบันไดไปแล่นขึ้นบันไดไปเจ้าของก็ว่าโอ๊ยหมาแล่นขึ้นมาย้านหมากัดก็เอาประตูปิดทางบันไดเนาะบัดนี้มันก็มีระเบียงก็ยืนทางระเบียง อันหมาตัวนั้นเพิ่นก็บ่ไปทางประตูเดะเพิ่นโดดข้ามระเบียงเลยเดะโดดข้ามอันระแนงอะนะที่กั้นน่ะนะมากัดกัดว่ากัดหลังตีนน่ะล่ะเลือดออก
อืม ค่ะ อืมกัดตีนแม่น้อยนั่นบ่
กัดตีนหากแต่ว่ามันกัดถูกทางหลัง
โอ
หลังตีนจั่งซี้
้ ค่ะ
อันเลือดออก ก็ว่าเข้าสองแข้วนั่นล่ะ
อืม
เลือดก็ออกมาก็บ่แม่นเลือดไหลเลยดอก ออกมารู้ว่าเลือดออก ก็เลยว่าเจ้าของเพิ่น โอ๊ย หมาเจ้ากัดข้อยนี่ เจ้าข้อยสิได้ไปฉีดยาก็เสียเงินเดะนี่ว่าฉีดก็หลายเข็มอยู่เจ้าเอาเงินมาให้ข้อยไปค่าหมอเด้อว่าซั้นเขาก็ให้อยู่หากบ่รู้ว่าเขาให้จักบาทบ่ได้นับ
จำบ่ได้บ่
บ่นับคือแบบเขาให้ก็กำเอาเลยจั่งซี้นะ
อ๋อเขาให้ก็กำเอาเลย
กำเอาเลยก็ปรากฏว่ามีเหรียญอยู่แล้วก็มีแบงก์มีหยังอยู่นี่ล่ะ
อืม
อันเขาก็ถามอยู่ดอกค่าหมอจักบาทข้อยก็จำบ่ได้แต่กี้มันก็บ่แพงแหล้วเดี๋ยวนี้จักมันสิจักบาทแล้วมันก็หลายปีแล้วข้อยเคยฉีดอยู่ก็ว่าเนาะ
ค่ะ
เขาก็ให้มาเงินน่ะจักบาทก็บ่ได้นับ
อืม
ก็กำเอาเลย
ตัวใหญ่มันบ่กัด
ตัวใหญ่ ตัวมันก็บ่ใหญ่ลื่นกันคล้ายว่าตัวใหญ่น่ะมันก็บ่แม่นหมาใหญ่เลยเดะมันพวมแต่เป็นตาซังกำลังดื้อนะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนั้นมันก็หลุดกันลงมาจั่งซี้นะมันบ่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะส่ำว่าอ้ายกับน้องเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็จั่งว่า ก็เจ้าของก็มาคิดอยู่ดอกว่าฝันดีหรือฝันร้ายน้อว่าซั้นดอก บัดนี้ เรือนก็คือจั่ง ในฝันว่าบ่แม่นเรือนเจ้าของบัดแท้แท้มาเบิ่งคักคักแล้วมันเรือนเจ้าของ
อื
ว่าเรือนเจ้าของ
ม
อั่น รู้เมื่อขึ้นมาก็มาเบิ่งวาดเบิ่งทรงหม้องเจ้าของอยู่เจ้าของยืนนะ
ค่ะ
ก็เรือนเจ้าของ
ก็เป็นเรือนเจ้าของเลยบ่ค่ะ
แม่นก็ว่าเรือนหลังนี้ล่ะย่างเข้าพอเข้าไปเจ้าของอยู่เทิงเรือนอยู่แล้วเขาเข้าไปก็ไปอยู่ใต้บันไดเขาแหงนเบิ่งจั่งซี้เจ้าของก็ก้มลงเบิ่งเขาจั่งซี้อยู่
อ๋อ ค่ะ
มีผู้หญิงมีผู้ชายนำปรากฏว่าสามคนอยู่ดอก
อืม เพิ่นมานำกันแม่นบ่
เพิ่นมานำกันเพิ่นก็มีหมาเข้ามาพร้อม
ค่ะ
หมาสองตัว
มีหมามานำ หมาถ้าบังเอิญมากัดเจ้าของบ้าน
แม่น
โดดเขาเลยบ่
อ๋อ
อันก็ยังว่ามันแล่นขึ้นเทิงเรือนเลย มันแล่นขึ้นไปมันแล่นตรงบันไดไปสิไปทะลุประตูมาหาเรามันบ่แม่นแม่นบ่เพราะเราคั่นไว้เราฟ้าวปิดไว้มันกระโดดข้ามระแนงมันนี่ประตูแล้วก็มีระแนงมาจั่งซี้เนาะแล้วก็นี่บันไดเราก็ยืนอยู่จั่งซี้นะมันโดดข้ามระแนงมากัดเราเลยนะ
ค่ะ อืม
หมาตัวนั้น
อืม ในความรู้สึกนั้นเจ็บบ่กัดกันอ๋อ
เจ็บอยู่ เจ็บว่าเลือดออก จนว่าได้ทวงเงินนำเขาพู้นแหล้ว
ค่ะ
ว่าเจ้าของหมากัดเลือดออก
สิไปฉีดยา
ว่าสิไปฉีดยาบ่ทันได้ไปดอกรู้เมื่อก่อนรู้เมื่อขึ้นมาก็ตี 4:30ก็ได้ลุก
อืม อืม
<laughs> เพราะว่าลุกในราวนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้นะตีเป็นตัวเลข
ถ้าว่าตีตัวเลขก็ว่าสิเอาบ้านเลขที่เจ้าของแหล้ว
เพราะว่าสังเกตเหตุการณ์แล้วอยู่เรือนแม่นบ่เรือนเจ้าของเนาะ
แม่น แม่น
บ้านนี้ในความฝันนั่นคือจั่งบ่แม่นเรือนเจ้าของ
ในความฝันว่าเจ้าของว่าบ่ได้อยู่เรือนเจ้าของ บัดทีนี้บัดรู้เมื่อมานี่มันเป็นเรือนเจ้าของ คือหยังล่ะ อันเฮามายืนเบิ่งว่าเจ้าของนี่ยืนอยู่หม้องนี้เมื่อคืนนี่ล่ะเฮาส่องลงมาแล้วมาจั่งซี้นี่มันเป็นเรือนเจ้าของตั่วนี่ว่าความฝันเมื่อคืนนี่ว่าจั่งซี้เดะ
อืม ค่ะ
เว้านำเจ้าของเว้าก็ว่าฮ้วยเมื่อคืนฝันนี่ก็เรือนเจ้าของตั่วว่าจั่งซั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็เลยสิเอาเป็นบ้านเลขที่
ก็เลยว่าสิเอาเป็นบ้านเลขที่เจ้าของ
อืม
บ้านเลขที่เท่าใดคะคุณแม่
แต่ว่า
อันห้าไอ้159
159เนาะค่ะเนาะ
159
บัดนี้
คือว่า
ถ้าให้คุณแม่ตีตัวเลขจากความฝันนี่ คุณแม่สิตีตัวใด
อันในความว่าตีเป็นตัวเลขนี่ว่าสิเอา59
59
หาข้าวคือว่าหมานี่ก็หาจังซี่บ่
อันบ่ได้ตีใส่หมาตีใส่นำเจ้าของมั
อืม
กว่าบ้านเลขที่เจ้าของนี่มันออกไปแล้วเช่น951มันก็ออกตรงกลับแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
มันออกไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะค่ะ
บัดนี้กับอีกมาชุดสองไล่กันนี่มันก็ออกอิหยังล่ะออก591
ค่ะ
บัดทีนี้ว่าเลย59นี่มันยังบ่ทันได้ออกคือตัดเลนแต่ว่า19มัน1991มันออกไปแล้วเดะ
ค่ะ
51มันก็ออกไปแล้วเดะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันสิมายังอยู่15กับอัน
หาเก้า
59
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าบ้านเลขที่นี่159
ความหมายของคุณแม่ก็คือคุณแม่สิตัดเล่นในบ้านเลขที่
แม่น
ค่ะ แล้ว
บัดนี้ถ้าแม่นสามตัวสิเอานำความฝันว่าเจ้าของฝันตีใส่ก็สิเอา259
อืม
หมาสองตัวสิบ่
สอง
เนาะแม่น
คะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ว่าเลขนั่นสิสูงคือหยังมันขึ้นเรือนพู้นเนาะขึ้นเทิงๆเนาะ
แม่นเพิ่นขึ้นไปถึง
ขึ้นเทิง
เรือนห้าก็เรือนห้าเรือนก็ห้าเรือนหกกัดก็เก้าอยู่แล้วเดะเออ
เพิ่นขึ้นไอไปข้างบนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หมาก็สองตัว
ค่ะ
แต่มันแล่นไปกัดตัวเดียวก็จริงมัน159 มันก็คืออยู่259ก็คืออยู่
หมา
ค่ะ
แล้วแต่ FC เพิ่นสิไปแปลเอาเนาะ
คือว่าหมาสองตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่ากัดเก้า
เออ
ถ้าหมาก็สองเนาะ
เอาเงินให้ก็ใส่มือก็กำเอาอยู่กับมือก็ห้าก็กำเก้าอยู่
บ้านนี้ กัดก็กัด กัดตีนเบื้องหนึ่งก็หา
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แปลไปก็หาคือเก่า
ก็ห้าคือเก่าบัดนี้เป็นหยังจั่งสิว่าเป็นหยังจั่งสิว่าเอาสองใส่สองนี่ก็ว่าหยังล่ะมันมีสองตัวเนาะ
295 หมาสองตัว
มันมีสองโตว
หมาสองตัว
ค่ะ
159ก็ได้259ก็ได้จั่งซี้นะ
ค่ะ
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 บัดนี้
บัดนี้พ.ศ. เจ้าของเกิดก็อิหยังห้าอิหยัง2505
2505
เอออันพ.ศ. เกิด
ค่ะ
ค่ะ
อายุก็61ก็
อืม
แล้วแต่ FC เพิ่นสิไปคิดเอาเนาะ
ค่ะ
เว้าสู่ฟังซื่อๆ
ค่ะ
ค่ะพศเกิดก็
05
2505 2505เนาะ
แม่น
ค่ะ
อายุ61ปีเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เนาะ
จ้า
อายุ61
25205นี่ก็คือพศเกิด
แต่หมามาใส่บ้านเลขที่กับเขากันเนาะ
แม่น
เป็นตัวเดียวกันเก่า
บัดนี้สองนั่นสิเอามาเป็นหนึ่งสิเอามาเป็นสองก็แล้วแต่ได้เดะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วแต่มัก
ค่ะค่ะ
ก็แล้ว
เนาะ
แล้ว
แต่
แม่เนาะ
แต่มัก
FC เพิ่นสิมักเนาะค่ะ
แม่นเพิ่นแฮ่งเก่งกว่าเราดอก
ค่ะ
ให้เพิ่นไปตีเอาโลด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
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 ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่น้อยค่ะ ปกติแล้วแม่เคยฝันบ่คะฝันว่าถูกหมากัดแบบนี้
บ่
บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่เคยฝัน มีแต่เห็นแต่มันแล่นใส่ซื่อซื่อ
นี่เพิ่ง บ่ได้ถึงกับกัด
เออ บ่
บ่ได้กัดจนเลือดตกยางออก
แต่อันนี้กัดจนเลือดออก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ ความฝันของคุณแม่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมกับแม่น้อยนี่โชคๆหมานๆค่ะถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของแม่น้อยเนาะค่ะเนาะแม่น้อยเพิ่นให้แนวทางมาค่ะท่านผู้ชม259พ.ศ.เกิดเพิ่นก็2505อายุของเพิ่นก็61ปีบ้านเลขที่เพิ่นก็159เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝันว่าเพิ่นยืนอยู่เทิงบ้านค่ะบ้านเพิ่นก็เป็นบ้านสองชั้น บ้านก็มีค่ะมีคนมาหาค่ะแล้วก็มีหมาสองตัวค่ะท่านผู้ชม แม่น้อยเพิ่นก็ว่าหมาตัวหนึ่งนี่มันร้ายค่ะหมาตัวหนึ่งก็สิบ่เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะแม่น้อยเพิ่นก็ย้านเพิ่นก็ปิดประตูตรงบันไดลงค่ะท่านผู้ชมหมานั่นแล่นขึ้นมาแล้วก็กระโดดข้ามค่ะกระโดดข้าม ระแนงไม้ที่แม่น้อยยืนส่องอยู่นั่นค่ะมากัดแม่น้อยค่ะกัดหลังตีนจนเลือดออกค่ะท่านผู้ชม บัดนี้แม่น้อยเพิ่นก็เรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของหมาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอาเงินให้แม่น้อยก็ได้กำเอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นก็เลยให้แนวทาง มาค่ะท่านผู้ชม259ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ผู้ชมนี่ ตัดเล่นเอาเนาะค่ะเนาะหมุนหน้าหมุนหลังซื้อขึ้นซื้อลงเอาล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของแม่น้อยค่ะงวดประจำวันที่17มกราคม2567คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวย เฮ่งเฮ่งปังปังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ไปติดตามแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ